ตอนที่ยี่สิบเก้า ฉีหานโจวยังคงยืนเผชิญหน้ากับหยางคุนหลุน คิดไม่ถึงเลยว่าคืนนี้คุณฉีจะเป็นที่นิยมมาก ฉีหานโจวคิดในใจ มีสายตาอันชั่วร้ายอยู่รอบตัว ทันทีที่ฉันลดความระมัดระวังลง พวกเขาก็จะกระโจนใส่ฉันทันที และฉีกฉันเป็นชิ้นๆ ต้องหาวิธีรับมือกับคนพวกนี้ก่อน ถ้าให้ดี ปล่อยให้พวกเขาต่อสู้กันเอง ต่างฝ่ายต่างแพ้ หยางคุนหลุนถามขึ้น คุณฉีรู้สึกกลัวขึ้นมาหรือยัง ผมจะเตือนคุณด้วยความหวังดีอีกสักครั้ง ถ้าหากคุณไม่ปล่อยฟีโรโมนออกมา คนพวกนั้นก็จะ ฉีหานโจวดึงเสื้อหยางคุนหลุนเข้ามา แล้วเอ่ย เหตุผลที่ผมขึ้นเรือมา คุณก็ได้รู้แล้ว งั้นคุณก็ควรรู้ไว้ว่า เป้าหมายของผมคืนนี้ ก็คือการโน้มน้าวคุณ หรือว่าผู้กำกับซุนเท่านั้น ถ้าหากซุปเปอร์สตาร์หยางใจดีพอที่จะแชร์คู่หูบนเตียงกับผู้อื่น แน่นอนว่าผมเองก็ไม่ปฏิเสธ หยางคุนหลุนพูด ความหมายของคุณคือ ซูเปอร์สตาร์หยาง หากคุณไม่สามารถจัดการผู้คนเหล่านี้ได้อย่างที่ว่า ผมก็ไม่แคร์หากจะเปลี่ยนเป้าหมายในการโน้มน้าวจิตใจเป็นผู้กำกับซุน ผู้กำกับซุนเอ่ยขึ้น ความหมายของคุณฉีคือ อยากให้ทุกคนที่สนใจในตัวคุณต่อสู้กันเองด้วยฟีโรโมนที่นี่ก่อน คนที่ชนะจึงจะสามารถได้คุณไปใช่ไหม น่าสนใจนี่ หยางคุนหลุนพูด ก็จริง อัลฟาคุณภาพสูงอย่างคุณฉีต้องมาแบ่งปันกับคนอื่น ช่างเสียของจริงๆ ฉีหานโจวเอ่ย ซูเปอร์สตาร์หยาง ผู้กำกับซุน ผมจะไปรอที่ห้องก่อน และรอหนึ่งในสองระหว่างคุณ หวังว่าคนที่มาคงไม่ใช่คนอื่น หยางคุนหลุนและซุนจื้อต่างมองตามหลังฉีหานโจว หยางคุนหลุนเอ่ย คุณฉี เดี๋ยวเจอกันนะ ฉีหานโจวก็หอบหายใจทันที และคิดในใจ ฟีโรโมนของอัลฟาบนดาดฟ้า มันรุนแรงเกินไป ถึงแม้จะใช้สารยับยั้งที่มีฤทธิ์รุนแรง แต่การยืนหยัดมาถึงตอนนี้ ก็ยังเป็นเรื่องยาก ตอนนี้ฉันได้แก้ปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกปัจจุบันสำเร็จแล้ว ฉันต้องคิดให้รอบคอบว่าจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าหากว่าคนที่มาเป็นอย่างคุณหลุนจริงๆ ฉันควรรับมือกับเขายังไงดี โดยไม่ต้องใช้ร่างกายของตัวเองผูกมัด เพื่อการโน้มน้าวจิตใจของอีกฝ่าย ดูเหมือนว่าวิธีเดียวคือการหาอะไรบางอย่างมาต่อรองกับอีกฝ่าย สามารถถ่ายภาพนูดของผู้อื่นได้ ตอนที่เขาไม่ทันระวังตัว ตราบใดที่คุณใช้มันได้อย่างถูกต้อง แต่แล้ว ชีหานโจวก็ต้องชะงักไป ด้วยกลิ่นฟีโรโมนที่พุ่งเข้ามา จับเสื้อตัวเองไว้แน่น เอ่ย เป็น เป็นไปได้ยังไง คิดในใจ ฟีโรโมนที่รุนแรงขนาดนี้ เป็นของใครกันแน่ แย่แล้ว ฟีโรโมนโอเมก้าของฉัน เริ่มที่จะควบคุมไม่ได้ออกมาแล้ว นี่คือการบังคับให้เกิดฮีทหรือ ใจเย็นไว้ เย็นไว้ รีบออกไปจากที่นี่ก่อน ไม่อาจให้พวกเขาค้นพบได้ แต่แล้วก็มีเสียงเรียก คุณฉี เป็นอย่างคุณหลุนจริงๆ ฉีหานโจวคิดในใจ นี่มันเป็นไปได้ยังไง ด้วยความสามารถของหยางคุนหลุน เป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะมีฟีโรโมนที่ทรงพลังเช่นนี้ หยางคุนหลุนพูดขึ้น คุณฉี คุณ แล้วก็ต้องตื่นตกใจ โอเมก้า หยางคุนหลุนคิดไม่ถึง ที่แท้ คุณก็เป็นโอเมก้า แล้วก็หัวเราะออกมา คุณฉี คุณทำให้ผมเซอร์ไพรส์จริงๆ ฉีหานโจวพูด ดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นโอเมก้า ซูเปอร์สตาร์หยางยังคงสนใจในตัวผมมาก คิดในใจ ไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้น เมื่อโอเมก้าที่อยู่ในช่วงฮีทพบกับอัลฟาที่กำลังตื่นเต้น ฉันต้องจัดการเรื่องนี้ก่อนที่ฉันจะสูญเสียสติไปมากกว่านี้ หยางคุนหลุนพูด เคยได้ยินมาตลอดว่า คุณชายรองตระกูลฉี เป็นคนที่กล้าหาญมาก แม้ว่าเขาจะมีอายุน้อยก็ตาม และวันนี้ผมก็ได้มาพบความจริงนั้นแล้ว แต่ว่าผมยังได้ยินมาอีกอย่าง คนในตระกูลฉีทั้งหมดล้วนฮิตเป็นอัลฟาคุณภาพสูง แต่ว่าคุณฉี สถานการณ์ของคุณ ฉีหานโจวถาม คุณหมายความว่ายังไง คุณต้องการข่มขู่ผมหรือ หยางคุนหลุนเอ่ย คุณฉี อย่าพูดเช่นนั้นสิ ผมต้องการทำบางอย่างกับคุณ ด้วยสิ่งที่พวกเราสมควรทำอยู่แล้ว แน่นอนว่าคงจะดียิ่งขึ้น หากเราสามารถรักษาความสัมพันธ์อันใกล้ชิดนี้ไว้ได้ หลังจากลงเรือแล้ว ฉีหานโจวคิดในใจ หยางคุนหลุนต้องการให้ฉันเป็นคู่นอนระยะยาวของเขางั้นหรือ ไม่สิ มันคงไม่ง่ายดายขนาดนั้น มีข่าวลือว่าหยางคุนหลุนได้นอนกับสปอนเซอร์ของเขาในตอนที่เขาเดบิวต์ครั้งแรก ตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้มีชื่อเสียงแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเสี่ยงต่อเรื่องอื้อฉาวโดยการขึ้นเรือและเข้าร่วมปาร์ตี้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว นอกเสียจากเขามาที่นี่เพื่อหาสปอนเซอร์คนใหม่ ถ้าฉันตกลงกับเขาครั้งนี้ ฉันจะไม่ใช่แค่เพียงคู่หูบนเตียงของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเรียกหา มีแนวโน้มว่าจะถูกบังคับให้กลายเป็นนักลงทุนระยะยาวของเขาด้วย แต่ถ้าหากฉันไม่ตกลง เพศที่แท้จริงของฉันก็จะถูกเปิดเผย หยางคุนหลุนจับไหล่ฉีหานโจวพูด คุณฉี คุณตัดสินใจได้หรือยัง ฉีหานโจวคิดในใจ ไม่อาจตกลงได้ ยังไงซะก็ไม่อาจตกลง มันจะต้องมีวิธี หยางคุนหลุนเอ่ย ดูเหมือนว่าคุณฉีจะเป็นคนที่มีความอดทนเอามากๆ สมแล้วที่เป็นคุณชายรองตระกูลฉี หนุ่มน้อยที่มีอนาคตสดใส ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ผมได้แต่กลับไปยังสถานที่นั้น และบอกข่าวที่น่าสนใจนี้ให้กับทุกคนฟัง ฉีหานโจวตะโกน รอก่อน หยางคุนหลุนถาม คุณฉียังมีเรื่องอะไรจะพูดอีกหรือ ฉีหานโจวพูด ได้ตามที่คุณต้องการ หยางคุนหลุนเอ่ย คุณฉี ในที่สุดคุณก็ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว ฉีหานโจวพูด ไปกันเถอะ ไปที่ห้องนอน หยางคุนหลุนมองตามฉีหานโจวและยิ้มออกมา ฉีหานโจวคิดในใจ ได้สิ งั้นมาดูกัน ว่าใครจะกลายเป็นเหยื่อกันแน่ ตอนที่สามสิบ หยางคุนหลุนพูด คุณฉี เชิญครับ ฉีหานโจวพูด ผมหวังว่าซูเปอร์สตาร์หยางจะรักษาคำพูดของตัวเอง หยางคุนหลุนหัวเราะออกมา พูด นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว สิ่งที่ฉีหานโจวไม่คาดคิดคือ ฉีห้าวคุนที่ได้แอบฟังอยู่ คิดในใจ ฉีหานโจว ที่แท้ก็เป็นโอเมก้า แกกล้าดียังไง แกล้งทำตัวเป็นอัลฟาเพื่อหลอกคุณพ่อ แม้แต่สวรรค์ก็ยังช่วยฉัน ฉันซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ก็เพื่อถ่ายรูปอนาจารของแก กับผู้ชายที่กำลังจะเดินออกไป คิดไม่ถึงเลย แกกลับให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่ฉัน ชีหานโจว สนุกให้เต็มที่เถอะ แกสามารถมีความสุขได้ ก็แค่คืนนี้เท่านั้น หลังจากคืนนี้ วันดีๆของแกก็จะจบลง ฮ่าฮ่าฮ่า ชีหานโจวเปิดประตู หยางคุนหลุนกอดจากด้านหลัง เอ่ย คุณฉี ฟีโรโมนของคุณช่างเป็นกลิ่นที่พิเศษ ให้ผมได้ดมมันดีๆหน่อยสิ ชีหานโจวพูด เดี๋ยวสิ ปิดประตูก่อน หยางคุนหลุนเอ่ย เห็นชัดๆว่าผมเพิ่งจะได้กลิ่นของไวน์สตรอเบอรี่ป่า แต่ตอนนี้ผมดมมันอีกครั้ง มันเป็นกลิ่นที่เหมือนกับผลสตรอเบอรี่ป่าอย่างเดียว แปลกจริงๆ กลิ่นฟีโรโมนของคุณสามารถเปลี่ยนได้ด้วยหรือ ชีหานโจวคิดในใจ อดทนไว้ ถ้าสู้กับเขาที่นี่ ความพยายามทั้งหมดก็จะสูญเปล่า ชีหานโจวเอ่ย ถ้าผมบอกคุณว่า ฟีโรโมนอีกกลิ่นหนึ่ง ถูกฉีดเข้ามาในร่างกายของผม โดยอัลฟาอีกคนหนึ่งล่ะ หยางคุนหลุนถาม เป็นใครกันที่โชคดี สามารถทิ้งกลิ่นฟีโรโมนเอาไว้ในร่างกายของคุณชีได้ ชีหานโจวตอบ เขายังเป็นคนคนหนึ่งที่ได้ตกลงกับฉันด้วย คิดในใจ ถ้าหากวันนี้ฉันนอนกับหยางคุนหลุนจริงๆ ไม่รู้ว่าเซินยวนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง ฉีหานโจวนึกภาพเซินยวนขึ้นมา เซินยวนพูด ฉีหานโจว คุณบังคับให้ผมรักษาร่างกายให้สะอาด แต่ตัวคุณเองกลับไปหาความสุข ฉีหานโจวคิด เขาจะโกรธไหมนะ เซินยวนถาม เขาสัมผัสคุณตรงไหน ให้ผมช่วยคุณลบมันออกไปจากความทรงจำ หรือว่าเขาจะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา เพื่อบรรลุเป้าหมาย คุณสามารถมาได้ไกลถึงขนาดนี้เลยหรือ หรือว่าจะรู้สึกผิดหวัง ไม่มีทาง เขาก็แค่เครื่องมือที่ฉันเอาไว้ซ่อนเพศที่แท้จริงของฉันเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเขา หรือว่าปฏิกิริยาของเขาก็ไม่เกี่ยวกับฉัน แล้วฉีหานโจวก็ได้สติขึ้นมาด้วยเสียงเรียก คุณฉี ผมยังอยู่ที่นี่นะ คุณยังนึกถึงอัลฟาคนอื่นอีก นี่มันไม่ค่อยเหมาะสมหรือเปล่า ฉีหานโจวพูด ซุปเปอร์สตาร์หยาง เดี๋ยวก่อน พวกเรามาดื่มกันสักหน่อยเถอะ หยางคุนหลุนพูด ที่แท้คุณฉีก็ชอบทำเรื่องแบบนั้น ตอนที่เขากำลังเริ่มเมานี่เอง แต่ว่าคำตอบของคุณฉีเกี่ยวกับฟีโรโมนเมื่อกี้ เป็นเพียงการตอบแบบผิวเผินเท่านั้น ฉีหานโจวพูด ซูเปอร์สตาร์หยาง ทำไมคุณถึงคิดเช่นนั้นล่ะ หยางคุนหลุนตอบ ถึงแม้ว่าคุณฉีจะถูกทำเครื่องหมายถาวรเอาไว้ แต่ฟีโรโมนอัลฟาในร่างกายของคุณ จะไม่สามารถปล่อยออกมาจากฟีโรโมนของคุณได้ โอกาสที่จะผสมกับฟีโรโมนของคุณ เพื่อสร้างกลิ่นใหม่ก็ยิ่งน้อยลง ฉีหานโจวคิดในใจ ที่เขาพูดมานั้นไม่ผิด เซินยวนจะต้องใช้วิธีการอื่นแน่นอน แล้วมันคืออะไรกันแน่ หยางคุนหลุนยื่นมือมาหยิบโทรศัพท์ไป พูด คุณฉี พวกเราทุกคนเป็นผู้ใหญ่ ทำการแลกเปลี่ยนกันก่อน ไม่จำเป็นต้องใช้กลอุบายชั้นต่ำแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉีหานโจวพูด ซูเปอร์สตาร์หยาง ช่างเป็นคนที่ระมัดระวังตัวจริงๆ หยางคุนหลุนพูด หลังจากที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี ผมยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่บ้าง แต่คุณฉี ปรากฏว่าคุณแกล้งทำเป็นว่าตัวเองฮิตและเดินไม่ได้เลย คุณนี่เจ้าเล่ห์จริงๆ คุณฉี กรุณาหยุดดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์เสียที skill ของผมไม่เลวนะ คุณนอนกับผม คุณไม่เสียเปรียบหรอก ฉีหานโจวคิดในใจ ฟีโรโมนของหยางคุนหลุน ทำไมมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้ เห็นชัดๆว่าเขาก็แค่อัลฟาคุณภาพสูงคนหนึ่งเท่านั้น หยางคุนหลุนพูด ผมชอบท่าทางดื้อรั้นและไม่ยินยอมของคุณจริงๆ มันจะต้องน่าตื่นเต้นกว่านี้ ตอนที่พวกเราอยู่บนเตียงแน่ ผมแทบทนไม่ไหวแล้ว ที่จะได้เห็นท่าทางของคุณบนเตียงว่ามันจะเป็นอย่างไร หยางคุนหลุนกระชากเสื้อของฉีหานโจวเข้ามาดอมดม ฉีหานโจวพูด เดี๋ยวก่อน ผมยังมีอีกคำถามหนึ่ง ถึงจะแพ้ก็ต้องแพ้แบบชัดเจน หยางคุนหลุนเอ่ย คุณฉี มันไม่มีประโยชน์ที่จะถ่วงเวลา คุณรู้หรือไม่ ฉีหานโจวยังพูด คุณก็แค่ตอบมาเท่านั้นเอง อีกเดี๋ยว คุณจะทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ หยางคุนหลุนพูด ฮ่า ก็ได้ คุณถามมา ฉีหานโจวถาม เห็นชัดๆว่าคุณเป็นแค่อัลฟาคุณภาพสูงคนหนึ่ง ทำไมถึงได้มีฟีโรโมนรุนแรงขนาดนี้ หยางคุนหลุนพูด ที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้เอง ในงานปาร์ตี้การกุศลครั้งก่อน พี่ชายของคุณซื้อน้ำหอมไปขวดหนึ่ง คุณยังจำได้ไหม ฉีหานโจวพูด ย่อมแน่นอน หยางคุนหลุนพูดต่อ ตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศ ผมได้น้ำหอมจากนักปรุงน้ำหอมมาขวดหนึ่งจากเพื่อนของผม น้ำหอมขวดนี้สามารถเพิ่มแรงกดดันฟีโรโมนของตัวเองได้อีกหลายเท่า ฉีหานโจวคิดในใจ นักปรุงน้ำหอมหรือ ภาพเซินยวนก็ผุดขึ้นมา เซินยวน กับภาพขวดน้ำหอมของเซินยวนที่เชื่อมโยงกัน ที่แท้มันก็เป็นน้ำหอมของเซินยวน จบตอนค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ